Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับเนอีกแล้วนะคะ กับช่องโปรโมชั่น ฟอร์ด by เนค่ะ วันนี้นะคะเนมีรถสวยๆค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น XLT ค่ะ วันนี้แต่ง wide body นะคะ พร้อมยางแอมนะคะ-44 เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ยก 3 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 902,000 บาทนะคะ ก็มาพร้อมกับออปชันนะคะ ชุดแต่งแบบนี้เลย นี่ค่ะสำหรับชุดแต่งนะคะก็เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะคันนี้นะคะจะใส่เป็นกันชนเหล็กนะคะ เป็นกันชนเหล็กออปชันนะคะคันนี้นะคะเป็นกันชนเหล็กสไตล์เมกานั่นเองค่ะ แล้วก็ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเราใส่เป็นกระจังหน้าตัวหนังสือ FORD สีดำด้านนั่นเองค่ะ สไตล์ Raptor เลยนะคะ แต่งแบบ Raptor นะคะ พร้อมกับไฟเป็นไฟ LED 3 ดวงนั่นเองค่ะ แล้วก็ติดตั้งไฟตัดหมอกด้านล่างให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็คันนี้ค่ะยังใส่เป็นไฟหน้าแบบ Mustang นะคะ เป็นไฟวิ่ง 3 สเต็ปเวลาเลี้ยวก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็เป็นไฟ Daytime Running Light นะคะ ในรุ่นนี้นะคะ คันนี้จะเป็น XLT เนาะ XLT เกียร์ออโต้ค่ะ เครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะคะ ในรุ่นนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า รอบๆคันเนี่ยแต่งสวยขนาดไหนนะคะ ก็มาดูชุด wide body นะคะ สังเกตว่ารถเดิมเนี่ย โป่งล้อด้านข้างนะคะ กับด้านท้ายกระบะนะคะ ก็จะเรียบไปกับตัวรถเลยนะคะ ตรงนี้นะคะใส่เป็นชุด wide body นะคะ ก็จะมีโป่งขึ้นมานะคะ ประมาณ 2.5 นั่นเองค่ะ 2.5 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ดูข้างๆกันนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เวลาเราใส่ล้อแม็กเนี่ยวันนี้เราใส่ แม็ก 20 นะคะ ก็มันจะไม่ล้นออกจากตัวรถนะคะ ตรงนี้เนาะ แม็กจะเป็นแม็ก 20 นะคะ นี่ค่ะ มาดูแม็กกันนะคะ คันนี้จะเป็นลายออฟลึก 44 นั่นเองค่ะ เป็นยางลบตานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ายางลบตาจะเป็น ประมาณไหนนะคะ ซึ่งดอกยางเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นดอกยางออฟโรดนะคะ นี่ค่ะ เป็นยางใหญ่แบบนี้นะคะ สามารถลุยได้ทุกสภาพถนนนั่นเองค่ะ เป็นยาง 33 นะคะ 12.5 นะคะ R20 นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ ล้อแม็กจะเป็นลาย ลายเมกานะคะแต่งสไตล์เมกาแบบนี้เลยค่ะนี่คันนี้ทำการจัดทรงใหม่เป็นการยกนะคะยก3นิ้วนะคะหน้าหลังนะคะแบบกระจกนะคะคันนี้นะคะจะเป็น กระจกสีดำเนาะพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะใส่เบ้ารองมือจับสีดำด้านให้ติดคิ้วกันสาดเพิ่มเติมให้นะคะคันนี้เนี่ยมองดูจะเป็นสีเทาแบบแรมโบเลยนะคะซึ่งเป็นสีเทาดำในรุ่น XLT นั่นเองค่ะแบบนี้ค่ะ คันนี้มาพร้อมระบบเบรก ABS EBD ช่วยกระจายแรงเบรกพร้อมกับ ระบบป้องกันรถพลิกคว่ำแล้วก็ป้องกันการลื่นไถลนะคะ traction control เวลาขับนั่นเองค่ะล้อหมุนฟรีเนาะแล้วก็ด้านท้ายค่ะด้านท้ายเราใส่เป็นไฟท้ายทรงเมกานะคะซึ่ง เป็นไฟท้าย โคมสีดำนั่นเองค่ะพร้อมกับใส่ครอบฝาท้ายนะคะเป็นตัวหนังสือ FORD นะคะสี ดำด้านตัดดำเงานั่นเองค่ะแบบนี้ค่ะคันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาทั้งหมด4จุดนะคะ นี่ค่ะแบบนี้เลย นี่มาดูไฮไลท์ค่ะใส่ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนบันไดข้างใหม่นะคะเป็นบันไดข้างแบบทรงฮัมเมอร์นะคะเป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะฮัมเมอร์นะคะใส่ฮัมเมอร์มานะคะ แบบนี้เลย ลูกค้าท่านไหนที่กำลังชมอยู่นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะซื้อรถฟอร์ดนะคะติดต่อเนมาได้ทางช่องทาง YouTube เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสไตล์อเมริกานะคะมันจะออก ดุนิดนึงค่ะ ดุดันสไตล์อเมริกาเลยค่ะ นี่เลย ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ดู ชมรถนะคะรอบๆคันกันแล้วนะคะถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจแต่งแบบนี้นะคะก็สามารถทักทายเข้ามาได้ทางช่องทางด้านล่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือว่า ID Line ที่เนลิงก์ไลน์ไว้ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้นะคะเนะนะคะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาปทุมธานีนะคะก็ขออนุญาตจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ